นิสสันบิ๊กเอ็มนะฮะ อาการแอร์ไม่เย็น เย็นเย็นหายหายนะฮะ ก็เลยทำการ ล้างระบบ แล้วก็ แว็กเติมน้ำยาใหม่นะฮะ ตอนนี้ก็สตาร์ทเครื่องมาได้ ห้านาทีแล้ว ขณะนี้ก็อุณหภูมิ แอร์อยู่ที่ สิบสององศา สิบสององศาเซลเซียสนะฮะ และ ห้าสิบสาม องศา จุดหก ฟาเรนไฮต์อย่างนั้นนะฮะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วฮะ เย็นจนค่ำแล้วฮะ แค่นี้เย็นไหมครับ เย็นพอไหม อ่า ตู้ก็ล้าง เรียบร้อยนะฮะ ถ้าอยู่ข้างนอกจะเห็น ควันออกมาด้วยนะฮะ ที่ช่องแอร์ อยู่ที่ สิบสอง องศาเซลเซียสนะฮะ ควันออกมา นี่อยู่ ข้าง กระจก เป็นฝ้า ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะฮะ เวลาด้าน ในเย็นกว่าด้านนอก บางคนก็คิดว่า เอ๊ะ ทำไมมันเป็นฝ้า มันเป็นเรื่องปกติฮะ เพราะว่า อะไรก็ไม่รู้นะฮะ เอาแค่ว่า ตอนนี้ เย็นแล้ว ไม่มีปกติ เออ ไม่ผิดปกติแล้ว สบายใจฮะ อย่าลืมเสื้อกันหนาวขึ้นมาด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ จบ ขอบคุณนะครับ